เพชรภัทรนาคานาคราชค่ะท่านได้เดินทางมาถึงที่บริเวณพิธีแล้วนะคะ
เราจะเปรียบเทียบดวงจิตและหลอดไฟ พอมนุษย์เกิดมาเนี่ย หลอดไฟเนี่ยก็จะสว่างแต่พอโตไปเรื่อยๆก็เริ่มมีกิเลส
เด็กคนนี้ท่านก็ทดสอบอย่างนี้ครับท่านไปปุ๊บเนี่ย ให้เขาทายก่อนเลยว่าท่านมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเขาทายถูกนะอันนั้นก็เออชักเข้าท่าอ่าชักเข้าท่านะแล้วก็ถามว่าหวยจะออกอะไรถ้าผิดก็ตีเลยมา แต่ถ้าทายถูกก็โอเค
กลายเป็นประเด็นพูดถึงต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่น้องไนซ์ได้ออกมาเปิดคอร์สเชื่อมจิต และบอกว่าสามารถหยั่งรู้อดีตและอนาคตได้ ล่าสุดเลยค่ะ พลตำรวจโทเรวัชได้ออกมาแนะวิธีทดสอบน้องไนซ์ว่าแม่นจริงหรือไม่ ทำแบบนี้รู้แน่นอน จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ จากกรณีน้องไนซ์เทวานิรมิตจุติ เด็กชายวัยแปดขวบที่อ้างเป็นร่างอวตารองค์เพชรภัทรนาคานาคราชสามารถเชื่อมจิตได้และยังรู้เรื่องราวต่างๆ ทั้งอดีตอนาคต เพียงเห็นแววตาก็รู้ได้ว่าใครมีกรรมหรือเคยเป็นนางฟ้ากลับชาติมาเกิดบ้าง และมีลูกศิษย์หลายพันคนตั้งกลุ่มใน Open Chat ต่อมาน้องไนซ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าในสมัยที่ท่านสอนธรรมะ บางคนบอกว่าไม่มีการเชื่อมจิต แต่ที่จริงๆมีการเชื่อมจิตครับ คือการสอนในสมาธิในยุคนั้นไม่มีไมโครโฟน คนมาฟังท่านตั้งร้อยพันคนถ้าท่านไม่สอนในจิต เขาจะได้ยินยังไง คิดกันบ้างสิครับ ซึ่งต่อมามีรายงานว่าน้องไนซ์งดเดินสายสัมภาษณ์และจะฟ้องคนที่ตัดต่อข้อมูล ทำให้โลกโซเชียลพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ยังปราชญ์สามสีได้บอกว่าฟ้องเลย ตามกระบวนการทางกฎหมายต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเทปก่อนตัดต่อมีความหมายอะไร แล้วตัดต่อต่างจากที่พูดอะไรไปบ้าง ก็แม่พูดเองตาน้องเป็นเพชรมีแสงอยู่รอบตัว น้องเองก็บอกเองเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า เคยดำรงอยู่ในชั้นอนาคามี ฟ้องสิ ฟ้องเลย ขณะที่นายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา ระบุว่าพ่อแม่รังแกเด็กใช้ประโยชน์จากเด็กหากิน
เราจะเปรียบเทียบดวงจิตและหลอดไฟ พอมนุษย์เกิดมาเนี่ย หลอดไฟเนี่ยก็จะสว่างแต่พอโตไปเรื่อยๆก็เริ่มมีกิเลส ทำให้ฝุ่นมาเกาะและ พอโตไปเรื่อยๆทำชั่วไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนมีแมลงมาเกาะทำให้ แสงไฟริบหรี่จากนั้นก็ทำชั่วไปเรื่อยๆและหลอดไฟก็ริบหรี่ริบหรี่ลงเรื่อยๆจนดับ จะมีภพภูมิสามภพภูมิที่ให้ไป หนึ่งนรก สอง สวรรค์ สามเกิดเป็นสัตว์ ตกนรกก็คือต้องไปเสวยทุกข์ในนรกเจอแต่ความทุกข์ไม่เคยเจอสิ่งอะไรนอกจากความทุกข์ก็เหมือนหลอดไฟที่มันดับไปแล้ว
ล่าสุดพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยก็ยังตั้งคำถามว่าประเทศไทยมันไปถึงขั้นนี้แล้วหรอ ซึ่งตนเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องกลับชาติมาเกิดหรือส่งเจ้าเข้าผี พร้อมแนะนำวิธีทดสอบว่าน้องไนซ์แม่นจริงหรือไม่ ด้วยวิธีให้ทายเงินในธนาคารว่ามีเท่าไหร่ ถ้าทายถูกก็เข้าท่า หรือให้ถามว่างวดนี้หวยออกอะไร โดยแนะว่าอย่าไปหลงงมงาย
ใครนะ
น้องไนซ์ อาจารย์น้องไนซ์เชื่อมจิต
น้องไนท์ไหนนะ โอ้โหคนมันบ้า คือ ผมอย่างนี้ครับ ไอ้คนไทยเนี่ยนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนะอลิสาเนี่ยต้นไม้ที่เขาย้ายมาเนี่ยคุณลองเอาผ้าแพรไปผูกเนี่ย เอาผ้าแพรไปผูกนะ และเอาชุดไทยไปห้อยนะแล้วก็ทำมาเอาหัวหมูไข่ต้มมาแก้บนมันจะมีคนทำตามเลย นะครับ อ่าผม เรื่องเรื่องน้องไนท์เนี่ยผมก็ไม่ได้ตามข่าวตามอะไรนะแต่ว่า ผมดูมันไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอประเทศไทย นะครับ ก็ไป เป็นองค์นาคามั่งนาคมีจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะครับปั้นรูปพญานาคแล้วก็บ้าหัวตอก็ยังไปกราบเลยจอมปลวกก็ยังไปกราบเลย จอมปลวกเนี่ย คนไปกราบไหว้ไปขอหวยนะแม้แต่ในไร่ผมเนี่ย ผมบอกเอ้านี่ใครเอาผ้าแพรมาวะเนี่ยมาจุดธูปจุดอะไรมาเขามาขอหวยผมแล้วหางรถไถลากทิ้งหมดเลยเอาให้ให้ไก่กินนะครับแล้วก็เอาดินจอมปลวกมามาผสมกับดินโคลนเพื่อจะมาปั้นเตา ปั้นเตาเพราะแล้วมาปั้นลูกกระสุน ลูกกระสุนน่ะลูกกระสุนน่ะดินมันจะดินจอมปลวกเนี่ยจะเหนียวจะดีไงไม่เหมือนดินทั่วๆไปนะ ก็ต้องผสมดินจอมปลวกเนี่ยนะครับ มันเพี้ยนกันไปแล้วครับผมว่านะ คือถ้าเกิด ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อนะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกลับชาติมาเกิดจริงเหมือนผมไปเจอไอ้หมอดูผมเนี่ย ไอ้หมอทรงผมเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อทรงเจ้าเข้าผีอะไรนะแต่เขามาชี้เลยเฮ้ยมึงเนี่ยไม่นับถือกูนะ วิญญาณผีใจโหงขี่คอมึงมามืดหมดเลยนะ เฮ้ยมันไม่รู้จักว่าเราเป็นใครไม่รู้จักว่าผมเป็นใครตำรวจเพราะผมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อ เสื้อตัวหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ยืมมอเตอร์ไซค์เก่าๆเข้าไป มันยังรู้และเสือกมาถ่ายว่ามึงจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทั้งๆที่มันไม่รู้ว่าผมเป็นพ่อค้าหรือรับราชการ มันมันก็มีเขานะครับ หรือว่าหมอดูอีทีตังอยู่ในกระเป๋าผมนะมันบอกเลขถูกไอ้อย่างเงี้ยผมก็พอเชื่อนะครับ เด็กคนนี้ท่านก็ทดสอบอย่างนี้ครับท่านไปปุ๊บเนี่ย ให้เขาทายก่อนเลยว่าท่านมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเขาทายถูกนะอันนั้นก็เออชักเข้าท่าอ่าชักเข้าท่านะแล้วก็ถามว่าหวยจะออกอะไรถ้าผิดก็ตีเลยมา แต่ถ้าทายถูกก็โอเค อย่าไปหลงงมงายนะครับอย่าไปหลงงมงาย นะฮะอย่าไปหลงงมงาย ก็ไม่ได้ไปปิดกั้นนะ ก็ขนาดต้นไม้มันยังกราบ นะครับจอมปลวกยังกราบมาเนี่ยไอ้น้องนงน้องไนท์อะไรที่ถามเข้ามา
ก็เป็นวิธีในแบบฉบับของท่านเรวัชเขาเลยค่ะ แนะนำให้ลองนำไปใช้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าน้องไนซ์สามารถเชื่อมจิตได้จริงหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะเสียเงินจำนวนมากไปเข้าคอร์ส จะเชื่อจะศรัทธาอะไรก็ใช้วิจารณญาณให้มากๆแล้วกันค่ะ